เราช่วยน้องนุ่นหรือน้องเนธนสองเฟวิเชียลขอบคุณพี่น้องที่ร่วมกันทำบทับ Oh, uh -huh. 美国。 เจอนั่นสองคืน<ม>พอไม่คิดนิดหน่อยไม่ต้องเล<า>ยไม่ต้องมาพูดเลยห่ามกันใช้ไปสองคืนอเอาใครมาหรือเปล่าเนี่ยแอบไปเกี้ยวใครหรือเปล่าทุกวันนี้พี่ไม่เคยเกี่ยวเลยพี่ร้องไห้อ่างเนียเจ้าพี่เปข้ามหม่อมชันดาราวดีนะ่ะถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดที่ได้อยู่เคียงข้างกับเจ้าพี่ใชแต่ว่าเรื่องอื่นหม่อมชันไม่เคยเป็นห่วงเลยมีอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้น เป็นหูอรรถมันนะครับขอบคุณนะครับทำานสักนิดหนึ่งเลครับขอบคุณทำงานแสดงควาเป็นทีเรื่อยครับขอบคุณเจ้าของราวัลนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบบคคุณรัสิ่งที่ผมจะเป็นหูนี่ก็คือเจ้าพี่สิงห์ฮันดิวานสิงห์แรงว่าเจ้าพี่สิงห์นุวัาน จะคิดไม่ดีกับเจ้าพี่นะเบค้าจะไม่ต้องคิดมากหรอกนารามาดีสิงหานุวัฒน์นะเขายังเด็กนะเดี๋ยวค่อยๆสอนเขาก็าต้องดีขึ้นแต่วันนี้น้าพี่จะฟ้องผีดมือเพลงดาบแล้วพี่อยากให้เจ้านะกลับตำหนักไปก่อนเอาไว้โอกาสหนะ้ามาเจอกันใหม่นะเบค้าฝากไปด้วยนะ <c oughs> ได้เบค้าอีกทีไม่ได้ท <c oughs> ุเลานะ้วเบค้าจะนอนพร้อมด้วยดาวตา ตรงเวลาดีจริงๆเลยไม่ตรงได้ไงจ๊ะเออนี่นะจะพูดก็พูดนะพระเจ้าค่ะอยู่กันมาสองคนใช่ไหมหอ,อยู่กันมาตั้งแต่ยังเยาว์อตอนนี้พวกเราเนี่ยโตขึ้นมาเกือบจะอายุยี่สิบพรรษาใช่พูดง่ายๆนะสนิทกันมากสนิทเหมือนพี่น้องที่คานตามกันมาว่าแต่เจ้าเถอะเจ้าชื่ออะไรนะหึเจ้าดูด้วยกันมาได้ง่เด็ก เด็กเลยอยู่ตั้งแต่เด็กสนิทสนิทสนมกลมเกลียวชื่ออะไรนาเทนไพรนาเทนไพรใช่ถ้ให้งานดีหลวงพ่อสุญมุ่งวันนี้สองฝีมือเพลงสามจำได้ไหมเพลงที่หนึ่งไหวไหเพลงที่หนึ่งหัวหัวขาขาลองดูนะหัวหัว ขาขาเออเพลงที่หนึ่งจำได้เลยแล้วเพลงที่สองยังจำได้ไหมขาขาหัวหัวขาหัวหัวขาขาขาก็เห็นมาอย่างนี้แล้วก็าจะทำเปก่อนสิไม่รับก็คอขาดดีแม